สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วัน จันทร์ที่ 12 สิงหา 2567 นะครับวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสามหลั่นนะครับ จังหวัดสระบุรี วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับปกติก็คือจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะครับในการ เข้าชมอุทยานนะครับ น้ำตกสามหลั่นนี่ผมยังไม่เคยมานะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขับรถพาดูบรรยากาศนะครับ พี่เขาแจ้งว่าน้ำตกไม่มีนะครับ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ควรจะมีน้ำตกให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพาขับรถวนดูนะครับ เพราะว่าน้ำตกสามหลั่นนี่ผมยังไม่เคยมานะครับ ก็มีลานกลางเต็นท์นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับเป็นวันจันทร์นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 6:30 นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ จังหวัดสระบุรี อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนี่จะมีน้ำตกอยู่3ที่นะครับ1ก็คือน้ำตกสามหลั่นนะครับ2ก็คือน้ำตก โพหินดาดนะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือโตนลากไทรนะครับก็อยู่ ในอุทยานแห่งชาตินี้นะครับก็มีทั้งหมด3ที่แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำตกนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอย่างนั้น ผมก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปดูนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งไว้อย่างนั้น วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศก็ให้เข้าชมฟรีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของลานกลางเต็นท์นะครับ ในอุทยานแห่งชาติสามหลั่นนะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ360 องศานะครับตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทิวเขานะครับ อากาศค่อนข้างจะดีนะครับฝนไม่ตก แต่ว่าเช้าๆอากาศก็เย็นสบายดีนะครับ
หลับสบายดีไหมครับคุณยาย
อ่างเก็บน้ำนะครับ
และไอ้ตัวเล็กก็ตัวเล็กตื่นไหมเขาตื่นไหม
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาเยอะเหมือนกันนะครับ มากางเต็นท์นอนนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
แวะมาบ้านนี้หน่อย เร็วนี่มาเล่นน้ำบ้านนี้นี่บ้านนี้มีน้ำนี่ขังนี่
นี่ก็เป็นพี่เขามาออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ มาวิ่งนะครับตอนเช้าๆ
หัวไอ้นั่นเอาไว้ในรถเลยก็ได้นะ
บรรยากาศเช้านี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับมีรถมาจอดค่อนข้างจะเยอะ บรรยากาศตอนเช้าๆคนก็มา กางเต็นท์นอนนะครับ เสียดายอย่างเดียวนะครับว่า ไม่มีน้ำตกให้ดูนะครับ ทั้งที่จริงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ควรจะมีน้ำตกให้ดู แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า ประเทศไทยนี่ ความอุดมสมบูรณ์สู้ฝั่งลาวไม่ได้นะครับ ช่วงนี้น้ำตกที่ลาวใต้นี่น้ำเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปพอดีมันเป็นช่วงวันแม่นะครับ คนไทยไปเที่ยวค่อนข้างจะเยอะผมก็เลยงดไว้ก่อนนะครับ ผมน่าจะไปช่วง เสาร์อาทิตย์หน้านะครับคิดว่าเป็นช่วง หรือไม่ก็เป็นช่วง ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนสิงหาครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำตกค่อนข้างจะสวยนะครับที่ลาว แต่ฝั่งไทย น้ำตกมีน้อยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามหลั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่ามหาวีระวงศ์นะครับ จังหวัดสระบุรี วัดป่าแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นมาก ค่อนข้างจะสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องให้ดูรอบๆนะครับแล้วออกไปดูข้างนอกนะครับ วัดป่ามหาวีระวงศ์ ผมเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ด้านในก็เป็นอาคาร โล่งๆนะครับ ค่อนข้างจะสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ เสียงด้านนอกเนี่ยจะเป็น หลวงพี่ทำความสะอาดวัดนะครับ เป่าใบไม้นะครับใบไม้ใบหญ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติ วัดป่ามหาวีระวงศ์นะครับ ก็คือรายละเอียดก็เป็นตรงนี้นะครับ วัดเพิ่งสร้างปี 62 นะครับ พื้นที่12 ไร่นะครับ พระที่เรากราบเมื่อกี้ก็จะเป็น พระพุทธติมาประธานนะครับ ปางนาคปลกนะครับ เป็นหินหยกขาวจากประเทศกรีกนะครับ พระนาม องค์พระประธานปางนาคปกนะครับ ชื่อ พระพุทธวิสุทธิ วีรนาถศาสดานะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ของวัดป่ามหาวีระวงศ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ด้านนอกวัดนะครับ ที่เป่าใบไม้นะครับ ทำความสะอาดวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้นะ บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ บริเวณ วัดป่ามหาวีรวงศ์นะครับ ค่อนข้างจะร่มรื่นแบ่งเป็น สัดเป็นส่วนดีนะครับ นี่ก็เป็นศาลานะครับที่ องค์พระประธานอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นพระชินราชศาสดานะครับ สีทองเหลืองอร่ามนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แดดไม่ออก สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ วัดป่ามหาวีรวงศ์นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ